ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่เอาใจสายแชะสายกินแล้วก็สายเที่ยวได้แบบโดนใจกันสุดๆแถมยังจะช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยนะคะให้ได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งสำหรับการจัดกิจกรรมสุดเก๋ไก๋นะคะที่จัดโดยบริษัทชินอินดัสทรีจำกัดที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นนะคะเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการท่องเที่ยวในกลุ่มแหล่งท่องเที่ยวของตลาดน้ำกับโครงการตะลุยเที่ยวตลาดน้ำอินเลิฟชิงเงินรางวัลกว่า 500,000 บาทนะคะซึ่งโครงการดังกล่าวถือเป็นการสอดรับกับแคมเปญเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมแล้วก็นโยบายส่งเสริมปีการท่องเที่ยว 2565 ของรัฐบาลโดยได้จัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาณตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะสมุทรปราการนำโดยคุณเตชินเฉลิมลักษณ์นะคะตัวแทนกรรมการผู้จัดการบริษัทชินอินดัสทรีนะคะพร้อมด้วยนักแสดงแล้วก็พิธีกรมากความสามารถอย่างสาวตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านนะคะแล้วก็ตี AF เข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเอง
ครับผมงานนี้นะครับก็เราใช้ชื่อว่าตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับที่เราให้ความสำคัญกับตลาดน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเราคิดว่าตลาดน้ำเนี่ยมีความพิเศษกว่าตลาดอื่นๆนะครับในบางประการนะครับจริงๆแล้วตลาดน้ำเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในฐานะที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจของชุมชนนะครับแต่ว่าตลาดน้ำเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าตลาดน้ำอื่นๆอยู่บางประการก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยตลาดน้ำเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะครับที่เราใช้ชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณละนะครับแล้วก็เวลาเราไปเที่ยวตลาดน้ำเนี่ย เราจะรู้สึกรับรู้ได้ถึง วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็เราจะรับรู้ได้ถึงศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน ในชุมชนละแวกนั้นได้ดีกว่าการไปเที่ยวตลาดน้ำอื่นๆนะครับเนี่ยก็คือเป็นเสน่ห์ของตลาดน้ำที่เรา อยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โควิดก็ได้เข้ามาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ตลาดน้ำเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเราเนี่ย ในโอกาสตอนนี้ก็คือโควิดเนี่ยเริ่มค่อยๆผ่อนคลายละมาตรการต่างๆก็เริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้ถือโอกาสเนี้ย อยากจะเข้ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะว่า สนับสนุนตลาดน้ำนะครับให้กลับมาคึกคักให้มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยจัดเป็นแคมเปญเนี้ยขึ้นมานะครับผมกิจกรรมทั้งโครงการเนี่ยครับจริงๆจะมี2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือจะเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยได้ สนใจที่จะกลับมาเที่ยวตลาดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเราก็ได้เชิญชวนทั้งศิลปินดาราแล้วก็บล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์นะครับให้มาร่วมประชาสัมพันธ์ในโครงการตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ด้วยนะครับ แล้วก็ ดาราอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเหล่านี้ก็จะลงมาทำกิจกรรมที่ตลาดน้ำต่างๆทั่วประเทศนะครับ ก็ท่านก็จะไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศความน่าสนใจต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แล้วเราก็จะเผยแพร่บน Facebook ของโครงการนะครับตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ก็จะเป็นใครบ้าง จะเป็นสถานที่ไหนบ้างทำอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันที่ Facebook ตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับนี่ก็เป็นส่วนแรก ส่วนที่2นะครับถ้าเกิด ท่านไหนที่ยังดูคลิปของอินฟลูเอนเซอร์ของเราแล้วเนี่ย ยังไม่ตัดสินใจออกมาเที่ยวตลาดน้ำนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับสนุกๆให้ทุกท่านได้มาร่วมทำกันนะครับ ก็คือกิจกรรม ประกวดภาพถ่ายนะครับตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยอยากจะมาร่วมกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็ง่ายๆครับ ก็คือท่านออกเดินทางที่ตลาดน้ำที่ไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศแล้วก็เก็บภาพความประทับใจของท่าน นะครับที่ตลาดน้ำส่งเข้ามาให้เรานะครับ โดยการประกวดเนี้ยก็จะแบ่งเป็น 3 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือIn Love with You นะครับเป็นหัวข้อที่ 1 แล้วก็ In Love with Food In Love with View นะครับ3หัวข้อนะครับส่งเข้ามาประกวดกันได้เลยนะครับ1คนสามารถส่งได้ทั้ง 3 หัวข้อเลยนะครับ In Love with You ก็คือท่านอาจจะไปเที่ยวตลาดน้ำกับคนที่ท่านรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เป็นเพื่อน เป็นคนในครอบครัวนะครับ เก็บภาพความประทับใจส่งเข้ามานะครับ หรือว่า In Love with Food ท่านอาจจะไปเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็ ได้ลิ้มลองรสชาติอาหารที่อร่อยในตลาดน้ำนะครับ ก็ เก็บภาพแล้วส่งมาให้เราในการประกวดนะครับ หรือว่า In Love with View อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าแต่ละตลาดน้ำเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป มีเอกลักษณ์กันไปนะครับ เก็บภาพเหล่านี้ส่งเข้ามาประกวดกับเรานะครับ ก็จะมีคณะกรรมการ คอยให้คะแนนแล้วก็มีของรางวัลให้ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ Facebook ของโครงการนะครับตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับ และที่สำคัญที่สุดครับของโครงการนี้เป็นทีเด็ดเลยก็คือ การประกวดเนี้ยมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 500,000 บาท กิจกรรมเนี่ยเริ่มแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 เมษายนครับผมส่งรูปที่จะเข้าประกวดนะครับ ส่งมาที่ inbox ของ Facebook ตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับ บอกเลยว่าส่งรูปนี้เข้ามาในหัวข้ออะไรนะครับ3หัวข้อเมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นเนี่ยเอารูปที่ท่านส่งเข้ามานะครับไปโพสต์ที่ Facebook ส่วนตัวของท่านโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram นะครับแล้วก็ติด Hashtag ตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับแล้วก็ Hashtag ตลาดน้ำที่ท่านไปเที่ยวมานะครับ แค่นี้ครับผมเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้ตลาดน้ำเนี่ยได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตลาดน้ำเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ใช่แค่ว่าเรามาเที่ยวตลาดน้ำแล้วจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปก็คือตลาดน้ำเนี่ย มันเป็นศูนย์รวมของชุมชน เป็นสถานที่ที่ได้ สื่อสารถึงความเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ มีวัฒนธรรมศิลปะพื้นบ้านของชุมชนด้วย เพราะฉะนั้นการที่คนมาเที่ยวที่ตลาดน้ำเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการได้รักษาวัฒนธรรมไทยไปด้วยนะครับครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆครับผมจริงๆก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้นะครับ แล้วเราก็ ตั้งใจทำงานนี้จริงๆนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวตลาดมันกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ไปให้ลูกหลานของเราด้วยนะครับ ก็อยากให้มาเที่ยวกันครับ
โครงการตะลุยเที่ยวตลาดน้ำอินเลิฟนะคะเป็นโครงการที่จัดให้มีกิจกรรมการประกวดการถ่ายภาพใน 3 หัวข้อนะคะ In Love with You นะคะถ่ายรูปกับคนที่คุณรัก In Love with Food ถ่ายรูปกับอาหารที่คุณชอบ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ In Love with View ถ่ายรูปกับวิวสวยๆที่คุณเลือก โดยทั้ง 3 หัวข้อนี้นะคะจะต้องถ่ายที่ตลาดน้ำที่ใดก็ได้ทั่วประเทศไทย โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปติดตามการจัดโครงการนะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะตะลุยเที่ยวตลาดน้ำอินเลิฟได้เลยนะคะ